อืมหอมนะ สวัสดีครับ มาพบกับแทนคุณอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราไม่ได้จะมาพูดถึงสกินแคร์กันนะครับ แต่ว่าเราจะมาพูดถึงน้ำหอมกันนั่นเอง ถ้าพูดถึงน้ำหอมของผู้ชายเนี่ย ก็แอบตกใจนะครับว่ามันมีอยู่น้อยมาก ซึ่งวันนี้เนี่ยแทนก็ได้เตรียมน้ำหอมสำหรับยูนิเซ็กซ์มาฝากเพื่อนๆกันครับ ต้องบอกก่อนว่ายูนิเซ็กในที่นี้ก็คือเป็นน้ำหอมที่ใช้ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยนะครับ ซึ่งวันนี้แทนก็มาทดสอบกลิ่นของเขาว่าหอมแล้วก็มีเอกลักษณ์อย่างไร ไปดูกันเลยดีกว่า
난 너무 슬퍼 눈을 가렸어. 아무것도 보지 못하게. 넌 아마 내가 아는 미워하던 기억 속
นั่นก็คือน้ำหอมตัวนี้เลยครับ น้ำหอมแบรนด์พรมายากลิ่น Deep Green ครับ จริงๆเขามีด้วยกันทั้งหมด สาม กลิ่นนะครับ นั่นก็คือ Red of Sexy Blue Lady แล้วก็กลิ่นที่แทนเลือกมาเนี่ยก็คือกลิ่น Deep Green นะครับ แต่ที่แทนเลือกกลิ่น Deep Green มาเนี่ยก็เพราะว่ามันใช้ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับ เดี๋ยวแทนจะลองให้ดูนะครับ
우리가 함께했던 곳으로. 난 너무 슬퍼 눈을 가렸어.
อืม หอมนะ จริงๆกลิ่นของเขาเนี่ยจะมีความแบบเข้มๆนะครับ แต่ไม่ได้เข้มจ๋าขนาดนั้น ให้ความแบบสดชื่น กลิ่นแบบออกแบบสปอร์ตนุ่มๆนะครับ ให้ความรู้สึกแบบคนมีความมั่นใจ แทนว่ากลิ่นนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่กำลังจะไปออกงานอะไรแบบนี้เลยนะ แบบใส่สูทออกงานเลย มีความหวานปนเท่นิดๆ ละมุนละมุนอยู่นะ เออสำหรับน้ำหอมแบรนด์พรมายากลิ่น Deep Green นะครับ แทนก็ให้ผ่านไปเลย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับวิดีโอนี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้แทนก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า